บัตรกรุงไทยมั่นใจนะคะว่ายอดใช้จ่ายผ่านบัตรปีนี้โตตามเป้า 15% แม้ครึ่งปีแรกจะชะลอตัวแต่ในช่วงครึ่งปีหลังมีสัญญาณที่ดีขึ้นหลังการเมืองและเศรษฐกิจดีขึ้นทำให้ไตรมาส 4 จะเข้าสู่ช่วงการใช้จ่ายสูงสุดของปีตามปกติ นางประณยานิฐานานนท์ผู้อำนวยการธุรกิจบัตรเครดิตบมจ.บัตรกรุงไทยหรือ KTC บอกว่าในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ยอดใช้จ่ายผ่านบัตรของ KTC โตเพียง 6-7% แต่เชื่อว่าสถานการณ์การเมืองที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังจะส่งผลดีต่อภาวะเศรษฐกิจทำให้ความเชื่อมั่นของลูกค้าในการจับจ่ายกลับคืนมา ประกอบกับในช่วงไตรมาส 4 ของทุกปีจะเป็นช่วงที่มีการใช้จ่ายมากที่สุดจึงมั่นใจว่าภาพรวมยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตทั้งปีนี้จะเป็นไปตามเป้า 15% โดยช่วงไตรมาส 3 หมวดสุขภาพและความงามจะโดดเด่นกว่าอาหารเพราะเป็นช่วงเทศกาลวันแม่มีการใช้จ่ายในหมวดสุขภาพและความงามค่อนข้างมากขณะที่หมวดอาหารจะเติบโตมากกว่าหมวดอื่นในช่วงไตรมาสสุดท้าย
เราเชื่อว่าจะกระตุ้นการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าใน 100 พันธมิตรที่มาร่วมในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือเรารวมได้ 100 แล้วก็ทั้ง 100 พันธมิตรเนี่ยได้มอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้าบัตร KTC ถ้าจะไปใช้บริการในแต่ละที่นะคะทั้ง 100 เจ้า แล้วก็ที่สำคัญเองเนี่ย KTC ก็ เราเรียกว่าอะไรเรากระตุ้นการใช้จ่าย แล้วก็เพื่อเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า เราก็ยังมีแคมเปญที่เราเรียกว่าเป็นชิงโชคลุ้นนะคะ ทุกการใช้จ่ายทุก 1,000 บาทใน 100 พันธมิตรนี้เนี่ยสามารถ Lucky Draw หรือว่าลุ้นไป Wellness Spa ที่เชียงใหม่กับดาราเทวี หรือว่าเลสซีที่หัวหินนะคะเราก็เชื่อว่าการทำตลาดที่ทางพันธมิตรเองให้ความร่วมมือ KTC เองช่วยกันเนี่ยก็จะทำให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตได้ค่ะ
ผู้บริหาร KTC บอกด้วยว่าได้ร่วมกับพันธมิตรธุรกิจร้อยล้านค้าเช่นศูนย์สุขภาพจากโรงพยาบาลชั้นนำคลินิกความงามฟิตเนสเซ็นเตอร์โยคะสตูดิโอและสปาทำแคมเปญพิเศษเรื่องของความสวยงามเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับสมาชิกบัตรโดยคาดว่าจะช่วยให้ยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรณร้านค้าพันธมิตรเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 30% โดยกลุ่มสมาชิกในหมวดสุขภาพและความงามถือว่ามีศักยภาพในการจ่ายสูงโดยเฉลี่ยในหมวดนี้อยู่ที่ 7,500 บาทต่อบัตร ขณะที่ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมามีการใช้จ่ายในหมวดสุขภาพและความงามผ่านบัตรเครดิต KTC รวมกว่า 3,600 ล้านบาท เติบโต 7% จากปีก่อน โดยบริษัทตั้งเป้ายอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตในหมวดสุขภาพและความงามปีนี้โต 10% จากปีก่อนหรืออยู่ที่ 7,500 ล้านบาท